วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Clash of Clans กันอีกแล้ว คือคราวนี้เนี่ย เราก็จะมาเปิดเพื่อบุกบ้านคนอื่นเพื่อเปิดหีบอันนี้กันนะฮะ ใช่ ซึ่งนั่นมันเป็นหีบที่ผมเคยเปิดมาแล้วสองรอบนะ และกองกำลังที่จัดมา ดูการพัฒนาดู ตอนนี้น่าจะเป็น Clash of Clans EP 2 ที่จะมาบุกบ้านเพื่อเอากล่องอันเนี้ย เดี๋ยวนะ อันเนี้ย ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงฝนก็ อ้าว ฝนตก ฝนตกฮะคุณผู้ชมฮะ ฝนมันตก อ้าว ฝนตก เอา ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ไม่รู้อะ ที่รู้เราก็จะบุกบ้านคนอื่นกัน วอต มาค้นหาคู่ต่อสู้ อุ้ย บ้านแต่ละคนช่างอัพดีซะเหลือเกิน กด อันนี้ ไม่รู้ อันนี้ไม่น่าบุก อันไหนมันจะมีบ้านน่าบุกบ้าง อยากรู้จริงๆ อันนี้เหรอ ช่างมัน โอ้ย นี่ เฮ้ย 32 เฮ้ย น่าบุกมากนะเนี่ย ขั้นแรก แปม แปมที่ จะรอดไหมเนี่ย ดูช่างมังกร โอ้ย ก่อน เดี๋ยวหรอก เวท ตายก่อน ใส่เดี่ยวได้หมด นี่นะ ใส่เดี่ยวได้หมด ลากเลย เสร็จเรียบร้อยได้มาหนึ่งกล่อง มาเปิดกล่องรางวัลกัน ตึง ทรงแบบนี้คุณผู้ชมคุ้นไหมครับ แต่ คุณไหม common common เฮ้ยแลลงคลิปแล้วดวงดีอันสุดท้าย ได้ เฮ้ยเงินโอ้ เยอะ นี่ อันนี้เอาเซนีไปเลยเขียนเออนั่นแหละ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าคุณผู้ชมได้รู้ว่า Clash of Clans มันไออัปเดต มีหีบ ใช่ และ ก็นะ แล้วก็กำลังสร้างอยู่ นี่เลือกสองสองสอง ตอนนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีแต่ฝน หยุดตกแล้วนะคุณผู้ชม คือ โอเค ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนดูคนใหม่อะนะ ใช่ ถ้าคุณผู้ชมชอบผมเล่นเกม Clash of Clans อะไรพวกเนี้ย ก็อย่าลืม คอมเมนต์มาด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ใช่แล้ว ถ้าชอบอะนะ